อ่า Echo two nine Echo Hotel Zulu Hotel Sierra Seven Whiskey Mike Uniform ชะอำระดับ สี่ เอส มิเตอร์ สาม นะครับ Copy ไหมครับ
ค่ะก๊อปปี้ค่ะท่านมาระดับ สี่ S มิเตอร์ สี่ถึงห้า ค่ะ
ครับผม Echo two nine Echo Hotel Zulu เจ็ด Seven Whiskey Mike Uniform เมืองชะอำพอดียกสายอากาศขึ้นอีกนิดนึง เป็น สี่ เมตรนะฮะ รับได้ครับ ระดับ สี่ มิเตอร์ สาม เช่นเดิม Echo nine Echo Hotel Zulu เจ็ด Seven Whiskey Mike Uniform
ขออนุญาตสอบถามข้อมูลสถานีค่ะ
ครับ ออกอากาศด้วย Spender ที เอ็ม สี่แปดหนึ่ง สายนำสัญญาณ ห้า DFB สายอากาศเป็น ห้าแปดสาม ชั้น สูงประมาณ สี่ เมตร เศษเศษ
อ๋อค่ะ รับทราบข้อความค่ะ Echo Two Nine Echo Hotel Zulu ออกอากาศด้วย ยาสู เอฟ เอ็ม เก้าศูนย์หนึ่งสอง ค่ะ สายนำสัญญาณ อาร์ ที แปด สายอากาศ บี ทู สามชั้น ยี่สิบสี่ เมตรค่ะ คิว อาร์ โอ ค่ะ
ครับผม คิว อาร์ โอ เช่นกันครับ Echo two nine Echo Hotel Zulu Hotel Sierra Seven Whiskey Mike Uniform ชะอำครับ สรุปแล้วเมื่อกี้ไม่ได้ใช่ไหมช่อง Alpha Tango
ได้ค่ะ แต่ว่าต้องรอช่วงคนน้อยแล้วอะค่ะ เอ่อ ถ้าไปช่วงแรกๆสถานีใกล้ๆเขาก็ได้ไปหมดนะคะ ต้องรอตอนหลังนะ แล้วก็กดทียาวๆอะค่ะ